โดยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะเข้มงวดในเรื่องของการตรวจสอบธุรกิจนำเที่ยวตามนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการทำบ้านให้สะอาดก่อนเข้าสู่ช่วงไฮซีซั่นและเทศกาลท่องเที่ยวในช่วงของปลายปีค่ะ ดาบตำรวจสายันสุทธิมาศผบ.หมู่งานสืบสวนตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันเปิดเผยว่าการปฏิบัติงานครั้งนี้นะคะภายใต้การสั่งการของพลตำรวจโทศักดิ์ศิราเผือกอ่ำผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวให้ทุกหน่วยทำงานแบบบูรณาการร่วมกันโดยเฉพาะการตรวจเข้มธุรกิจนำเที่ยวเถื่อนลักลอบประกอบกิจการที่เกี่ยวข้องกับนักท่องเที่ยวและใช้คนไทยเป็นนอมินีอำพรางเจ้าของกิจการต่างชาติซึ่งเป็นปัญหาที่สะสมมาอย่างยาวนานบนเกาะพะงันชุดปฏิบัติการค่ะได้เข้าตรวจสอบสถานประกอบการหลายแห่งพบพฤติกรรมผิดปกติในโรงแรมแห่งหนึ่งพื้นที่ตำบลบ้านใต้อำเภอเกาะพะงันซึ่งมีการตั้งโต๊ะขายแพ็กเกจทัวร์ทริปท่องเที่ยวตั๋วรับส่งนะคะแล้วก็ตั๋วเรือเฟอร์รี่ให้แก่นักท่องเที่ยวโดยไม่มีใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยวตามที่กฎหมายกำหนดเจ้าหน้าที่พบหญิงไทย2คนกำลังให้บริการลูกค้าต่างชาติเมื่อสอบถามทั้งสองก็รับสารภาพว่ารับจ้างค่ะจากบริษัทให้ทำหน้าที่ขายทัวร์ให้กับผู้ประกอบการต่างๆบนเกาะโดยรับค่าตอบแทนเป็นเปอร์เซ็นต์จากยอดขายเจ้าหน้าที่จึงยึดใบเสร็จรับเงินเอกสารต่างๆและแจ้งข้อหาดำเนินคดีตามกฎหมายระหว่างตรวจสอบพื้นที่เดียวกันค่ะพบแรงงานชาวเมียนมาที่ทำงานนอกเหนือจากสิทธิ์ที่ได้รับอนุญาตจึงควบคุมตัวนะคะเพิ่มอีก1รายเพื่อดำเนินคดีตามพรก.การทำงานของคนต่างด้าวรวมผู้ที่ถูกจับกุมทั้งหมด3รายพร้อมกับของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.เกาะพะงันนอกจากนี้ค่ะกรมการท่องเที่ยวได้มีคำสั่งเพิกถอนใบอนุญาตของบริษัทนิบูรุซีจำกัดหลังตรวจพบว่าบริษัทเปลี่ยนกรรมการผู้มีอำนาจลงนามเป็นชาวต่างชาติซึ่งขาดคุณสมบัติในการถือใบอนุญาตธุรกิจนำเที่ยวตามพรบธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์